ผู้จัดการโกดังแห่งหนึ่งเกษียณตัวเองหลังได้กำไรจากเหรียญชิบะอย่างมหาศาลด้วยเงินลงทุน สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทโดยประมาณ อันนี้จากรายงานของนิตยสาร Fortune นะครับ รายงานว่าผู้จัดการคลังสินค้าซูเปอร์มาร์เก็ตอายุ สามสิบห้า ปี นามว่าร็อบ ได้ลงทุน แปดพัน ดอลลาร์นะหรือประมาณ สองแสนหกหมื่นห้าพันแปดร้อยสี่สิบ บาท กับเหรียญชิบะอินุนะฮะหรือว่าเหรียญชิบะนั่นเอง ตอนนั้นราคาของเหรียญอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ ทำให้เขาได้รับเหรียญดังกล่าวมากถึง แปดร้อยพันล้านเหรียญ เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเมื่อราคาโทเค็นพุ่งสูงขึ้นอย่างมากจนแตะระดับสูงสุดตลอดกาลที่มากกว่า ศูนย์จุดศูนย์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 สามห้า ยู เอส ดอลลาร์ ทำให้เขาได้ตัดสินใจถอนเงินบางส่วนจากพอร์ตของเขามาเป็นจำนวน ห้าแสน ห้าแสน เหรียญนะครับ ก็ประมาณ สิบหก ล้านบาทนะฮะ และตอนนี้เขาก็ยังมีเหรียญชิบะเนี่ยมูลค่ามากกว่า หนึ่ง ล้านเหรียญที่ถืออยู่ตอนนี้นะฮะ พอมาถึงช่วงเดือนตุลาคมนะฮะ ราคาพุ่งสูงขึ้นอีกนะครับ นะเขาก็เลยลาออกจากงานนะที่ปกติเขามีรายได้อยู่ประมาณปีละ หกหมื่นแปดพัน เหรียญสหรัฐก็คือเอาคูณด้วย สามสิบสาม โดยประมาณแล้วกัน นะก็ลาออกเลยนะแล้วกลับมาอยู่บ้านเพื่อดูแลลูกชายของเขานะแล้วก็ได้มีการเข้าไปร่วมอภิปรายออนไลน์เกี่ยวกับโครงการที่เกี่ยวข้องกับชิบะ นอกจากนั้นเขาก็ยังมีแผนที่จะถือโทเค็นที่เหลืออยู่ของเขาเนี่ยไว้ เพราะเขาเชื่อมั่นว่าเหรียญชิบะยังมีอะไรที่จะต้องไขว่คว้าให้สำเร็จอีกมากนะ เขายังกล่าวอีกว่าผมจะไม่ขายเหรียญทั้งหมดออกจากพอร์ตของผมนะนะซึ่งนายร็อบก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของผู้ใช้ CRYPTO รุ่นใหม่ที่ประสบความสำเร็จในการเป็นเศรษฐีนะฮะ โอ้โห สุดยอดจริงๆนะฮะ แป๊บเดียวนะฮะ เหรียญชิบะเนี่ยเพิ่มขึ้น โอ้โห กี่ล้าน โอ้โห เป็นล้านเปอร์เซ็นต์ ห้าพันล้านเปอร์เซ็นต์นะ ตั้งแต่เดือนตุลา สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ โอ้โห ทำให้คนหลายคนกลายเป็นเศรษฐี เป็นมหาเศรษฐีเลยทีเดียว อย่าเรียกว่าเศรษฐีเลย เป็นมหาเศรษฐี แล้วก็กลายเป็นวาฬรายใหม่ในวงการ CRYPTO เลยทันทีนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะฮะ ล่าสุดนะ สำหรับคนที่รวยจากเหรียญชิบะ สวัสดีครับ